สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ฟีนฟาร์ แฟมิลี่ เย้ วันนี้พวกเราสองคนนะคะก็จะมาทำอะไรคะคุณพ่อ
วันนี้เราจะมาพาไปแนะนำไม่รู้จักร้านโทรศัพท์มือถือร้านที่เราอยู่นะครับ คือร้าน เอ็น แอนด์ ซี Phone ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มารู้จักพนักงานของร้านไปด้วยนะครับ เดี๋ยว กะ
แคป
เดี๋ยวเราจะมีพนักงานกี่คนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค เอาหนึ่งสองสาม
ไปเลย และเรามาเจอกับคนแรกเลยค่ะ
นี่นะครับพนักงานคนแรกครับผม เป็นไงครับ สูทำงานมานานหรือยังเอ่ยชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ชื่อเวฮานิซาเวดิมาโลนะคะ ชื่อเล่นก็ชื่อซูก็เรียกสั้นๆก็กะซะแล้วก็เป็น พี ซี Oppo นะคะ
เป็นคนที่อยู่กับร้านมาตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยครับบุกเบิกกันมาครับคนนี้ทิ้งไม่ได้ครับ อ่าต่อไปไปดูคนที่
สาวกันดีกว่า
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อเวดุรฮาซามีเวดิมาโลนะคะ เป็น พี ซี vivo นะคะทำงานก็เกือบจะสี่ปีแล้ว อยู่มานานแล้วค่ะ
อ่าคนต่อไปใช่ครับ
ไป เราไปดูกันต่อไปกันเลย พี่อะ
สวัสดีค่ะอาเปียนะคะ แล้วบอกอะไรอีก ถามเลย
อ่าแล้วพี่เปียทำงานมานานหรือยังเอ่ย
นานแล้วจะเข้าสี่ปีแล้วค่ะ
พี่เปียก็อยู่มานานแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่เริ่มจบตั้งแต่
ใช่จบแรกๆเลยค่ะ
จบแรกๆเลยครับก็มาก็ก็พี่เปียเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะครับ
อ่าตั้งแต่ยังไม่มีผัว
ตั้งแต่ยังไม่มีผัวตอนนี้มีผัวแล้วเหรอครับ
ยังค่ะไม่มีแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่มีผัวเป็นตัวตนนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีผัวแล้วอ่ะคนต่อไปเรามาดูเรามาดูคนผู้ชายคนนี้ครับ
ค่ะ คนหล่อ
แล้วกะนีไม่มาก่อนเนาะ
เอาเอาสุนัขก่อน
สุนัขก่อนสุนัขก่อน
โอเค
อ่านี่นี่คือใครครับนี่คือใครครับ
ภาษาตัวดำ
นี่ตะบุนไหนตะบุนไหนยี่
สวัสดีครับผมก็ป้าป๋าตาดำนะครับ
ป้าป๋าตัวดำนี่ทำตั้งตำแหน่งอะไรครับป้าป๋าครับ
ตำแหน่งคือช่างกั้งนะครับ
ช่างมันเถอะครับ
ช่าง ช่างกิโลขาย ก็
ดีใจนะครับที่ได้มาอยู่ที่นี่ ทำไมร้องไห้ครับดีใจ ดึงดราม่า
ดึงดราม่า โอเคนะครับเดี๋ยวก็ เจอกันนะครับผม
สำหรับลูกค้าที่เครื่องเสียเครื่องมีปัญหาชาร์จไฟไม่เข้าอ่าจอตรงจอแตกอะไรเงี้ยครับมาหาช่างได้นะครับผม
มาที่ ป่าป่าตัวดำได้เลย
ผมไม่ต้องพูดแล้วนะครับ
ครับ ที่ร้านร้านไหนครับร้านไหนครับอยู่ไหนครับ
ร้านเอ็นซีโฟนราธิวาสครับ
N I C โฟ นะคะน่ารักที่ว่า
อ่าแล้วมาเจออีกคนนะครับผมนี่ก็อยู่มานานแล้วอ้าวสวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต็มเลย
ชื่อ สุหินีสือรีค่ะ
คนนี้เป็นคนสวยนะครับ ประจำร้านนะครับ
เขินจังเลย
บอกพี่พอเรียกอย่างครับผม
เขินจังเลย
อ่าทำงานตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
ตำแหน่งพนักงานทั่วไปค่ะ
คนนี้นะครับจะรับคนนี้ จะรับอ่าติดฟิล์มถ้าเกิดเป็นฟิล์มฟิล์มแบบนี้นะครับเนี่ยเราจะเป็นมีเคสของฟิล์มเขาเรียกว่าฟิล์มตัดนะครับเขาจะเป็นคนติดฟิล์มที่มือหนึ่งของร้านเลยครับตอนนี้ จะดูแลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นสั่งคงสั่งเคสนะครับคนนี้จะเป็นคนรับหน้าที่นะครับ
คนนี้ไม่ธรรมดาครับ
คือ ไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ
เรียนติดฟิล์มมาตั้งแต่ประเทศจีนนะครับช่วงนั้นก่อนโควิดจะมาครับ
ครับผมจบมาจากไหนครับเรียนที่ไหนครับผม
จีนครับตอนนั้นไปตอนอากาศหนาวกลับมาปากแตกไปเรียนอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับสำนักงอไบอะครับ
ไปเรียน ไปเรียนที่เอ่อ
บูตึง
บูธใช่ครับ บูตึงก็บูตึงโอเค
ไปเรียนไหนไปเรียนที่เขาเลียงซานเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับกะนีนะครับว่ามีอะไรก็มาหากะนีได้ที่ร้าน เอ็น แอนด์ ซี Phone นะครับ นี่คนต่อไปครับเรามาดูนะครับยังมีพี่ซีอีกหนึ่งคนครับ นี่คนสวยคนใหม่ล่าสุดครับผม อ่า
เอาแล้วไม่เอาไปยังคนเนอะ
นี่ยังไปทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายไปทีเดียวเอา
สลามค่ะ
ค่ะชื่ออะไรครับ
ก็ ชื่อฟาริละมะนอค่ะ เป็นพนักงานคนใหม่ของร้านนะคะแล้วก็
ปกติใช้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ฟาดีละ
ชื่อละนะคะ แล้วก็ถ้าข้างนอกเขาจะเรียกว่าครูฟ้านะคะ
อ่าเป็นครูมาก่อนนะครับไม่ธรรมดานะครับคนนี้ครับ
โอเครู้โอเคโอเครู้คือลาเรียนที่ไหนเอ๊ะสอนที่ไหนโอเคเคยเห็นแล้ว
อ่ามันบอกสิครับเคยรู้รู้สอนที่ไหนครับ
แล้วค่ะสอนใกล้ๆกับ ไอ้หรอ
อ๋อเจาะไอร้องอ่า
ค่ะ แล้วก็เป็นพนักงาน พี ซี ของเรลมีค่ะ สนใจมา หาซื้อได้นะคะที่ร้าน เอ็น แอนด์ ซี Phone บางขันชัยค่ะ
โอเคถ้าสนใจ ที่ร้านมีทุกยี่ห้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo Xiaomi Redmi iPhone Realme Realme Redmi ใช่ไหม ไม่เพราะ Realme เราบอกอยู่แล้วเมื่อกี้
โอเคค่ะเราไปดูพนักงานคนต่อไปกันเลยค่ะ
อ่า โอเค อ่าสวัสดีครับ
Assalamualaikum.
สลามอ่ะ
Ya, nama Benyang lah, Sofian.
คนนี้เจ้าก็ทำนั้นตำแหน่งหน้าที่อะไรครับลูกครับ
ตัดต่อคลิปวิดีโอค่ะ
นอกจากตัดต่อคลิปเขาจะเป็นคนที่รับงานเกี่ยวกับงานงานอินเทอร์เน็ตหมดเลยของที่ร้านใช่ไหมครับไปยังครับ
ได้ครับ
หลักๆแล้วคือทำอะไรครับไปยังครับ
เอ่อตอบแชทลูกค้าแล้วก็เอ่อทำภาพโปรแกรม
อ่า นี่คือใบยังนะครับก็อยู่กับเรามาก็หลายเดือนแล้วเหมือนกันครับ
สำหรับคนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเจ้าของร้านนั่นเองค่ะเย้ นี่นะคะคือ เจ้าของร้านคุณแม่ของเรานั่นเอง
คุณแม่ชื่ออะไรครับลูก
ชื่อเต็มเลย
ชื่ออะไรดีอะคะ
อ๋อคุณแม่ยังไม่รู้จักชื่อตัวเอง อ๋อ
กะดาหรือว่ากะงอนนั่นเองนะคะ
ครับเจ้าของร้านใจดีนะครับสวยด้วยนะครับมีผัวหรือยังครับ
มีแล้วสิคะ
มีลูกสองคนนะคะมีมีหรือยังคะ
มีแล้ว
เนาะมีแล้ว
โอเค
ลูกสวยค่ะวันนี้
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรครับลูกวันนี้เรามาทำอะไรครับเรามาแจกอะไรครับลูก
วันนี้เรามาแจกโบนัสให้กับพนักงานทั้งเจ็ดคนนะคะ
โอเคงั้นเราไป
เอาแปดเหรอคะ
ค่ะ
ทั้งหมดแปดคนนะคะ
งั้นเราไปเริ่ม
งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่า
โอเค
เดือนรอมฎอนสิ้นสุดลงในวันนี้
โอเคค่ะเรามาเริ่มจากคนแรกกันเลยนะคะ
เรายินดีอิ่มใจ
เชิญเลยครับคุณชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ
เบิกบาน
ชื่อ
ฟ้ารุ่งสางตอนรับ
เวฮาซานี
เดือนชาวันเราสุขสันต์ฮาริรายา
เฮ้ยไปหานีซะ อ่ะ อันนี้ครับ
รวมเฉลิมฉลองสลามต่อกัน
โอเค ซูมได้กล้องซูมได้
แบ่งปันรอยยิ้มและความห่วงใย
โอเค
ที่ผ่านมาพลาดพลั้งเราให้อภัยด้วยใจที่รักด้วยความ
เรียบร้อย คนต่อไปคนต่อไป อ่าคนต่อไปชื่อ
แบโนทาซานีนะ
ผูกพัน อีดินฟิตรีคือฮาริรายา รอคอยมาสุขใจดังฝัน วันดีๆที่พี่น้องพร้อมหน้ากัน
ต่อ ไป นะคะ โซเฟียมาดาโอค่ะ
เราสุขสันต์ฮาริรายา รวมเฉลิมฉลองสลามต่อกัน แบ่งปันรอยยิ้มและความห่วงใยที่ผ่านมาพลาดพลั้งเราให้อภัยด้วยใจที่รัก
ตูไฮ ไอ ตูไฮ
ตัวนี้อยู่ไหนตัวนี้
ด้วยความผูกพัน
ค่ะ
ท้องฟ้าของน้ำไพเรามารวมแรงร่วมใจทำเกิดอุบะและเรนดังวายีและโดโดขนมอร่อยถูกใจ ชิมไปยิ้มไป ไม่ว่าบ้านไหนไหนก็มีให้ลองลิ้ม ใครยังเป็นเด็กน้อย ยืนคอยหน้าอา ลุงป้าแวะมายืนส่องตังให้รางวัลบรรยากาศดีๆไม่มีความทุกข์ใจ เราต่างให้อภัยมาอภัยแก่กัน เดือนรอมฎอนสิ้นสุดลงในวันนี้ เรายินดีอิ่มใจเบิกบาน ฟ้ารุ่งสาง ตอนรับเดือนชาวัน เราสุขสันต์ฮารีรายา
ให้เจ้าของร้านพูดหน่อยทุกคนฟังหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ก็คือมาให้โบนัสให้กับเด็กๆในช่วง ก่อนที่จะถึงรายอในเดือนรอมฎอนเพื่อที่จะได้ไปซื้อของเล็กๆน้อยๆให้กับน้องที่ร้านให้กับให้กับตัวเองหรือครอบครัวที่มีครอบครัวก็ซื้อของเล็กน้อยให้กับครอบครัวของตัวเองนะคะ ทีนี้ก็คือ
เราจะแจกเราจะแจกกันทุกปีไหมครับ
กันทุกปีค่ะเราแจกกันทุกปีนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะหรือน้อยแต่มันก็พอสมควร
อ่าแล้วแล้วคนนี้คือใครครับคนนี้คือใครครับ
ใช่ไหมคะ คนนี้เหรอคะคนนี้
น้องสาว
คนนี้คือเบื้องหลังอะค่ะเบื้องหลัง
อ๋อเบื้องหลัง เรื่องนะเรื่องเรื่อง
เบื้องหลัง
อันนี้เจ้าของบ้านครับอันนี้เจ้าของบ้านครับอย่าลืมครับ
ให้น้อง
ครับ
มาตรง
ลิง
มาตรงพอดีเลยไม่ใช่เรื่องหลัง
เป็นเด็กน้อย
โอเคนะครับแล้วเราก็ลากันไปด้วยครอบครัวอินทรีนะครับอย่าลืมนะครับ
ยืนคอยหน้าอา ลุงป้าแวะมายืนส่องตังให้รางวัลบรรยากาศดีๆไม่มีความทุกข์ใจ เราต่างให้อภัยมาอภัยแก่กัน